สวัสดีครับ อ่า วันอาทิตย์แล้วนะครับผมใกล้สี่ทุ่มครึ่งเต็มทีนะฮะแมนยูจะเตะก็จะเจอหน้าผมโผล่มาอีกเช่นเคยนะครับผมก็อ่ะตัวผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงของคู่แมนยูไนเต็ดกับอ่าสเปอร์เนี่ยออกมาแล้วครับผมแต่ก่อนไปถึงตรงนั้นนะ โอ้โห ตอนแรกเมื่อเช้าเนี่ยที่ผมพูดเอาไว้ในคลิปเนาะ เอ่อถึงแบบคู่ที่จะแข่งขันในค่ำคืนวันนี้นะ คู่แรกเนี่ย โอ้โหพลิกล็อกมากเลยนะ เลสเตอร์โดนเวสต์แฮมบุกมาถล่มคาบ้าน สามศูนย์ ครับ เป็นสองนัดที่เดวิดมอยไม่ได้คุมทีมครับ ให้ผู้ช่วยคุมทีมแทนนะ แล้วโอ้โห นัดที่แล้ว เอาจริงๆอ่ะเซอร์ไพรส์มากเลยนะ ตั้งแต่นัดที่แล้วแล้วล่ะ ตั้งแต่ที่เวสต์แฮมแม่งเจอกับวูฟ ผมก็คิดว่าวูฟแม่งจะชนะเวสต์แฮม ปรากฏว่าตื่นมาตอนเช้า อ้าว เวสต์แฮมถล่ม สี่ศูนย์ เฮ้ย คงจะฟลุกแน่นอน เพราะว่าวันนี้ เอ้ย แม่งไม่ฟลุกเลยนี่หว่า เวสต์แฮมแม่งบุกไปถล่มเลสเตอร์อีก สามศูนย์ ครับ นั่งดูอยู่เหมือนกัน นั่งดูประมาณครึ่งแรกก็ไม่ได้ดูแบบเต็มที่ มาดูครึ่งหลังนี่แหละ โอ้โห เลสเตอร์นี่แบบเจาะไม่เข้าเลยนะ แล้วสุดท้ายพอเจาะไม่เข้าโดนเกมสวนกลับของเวสต์แฮมซึ่งค่อนข้างคมอ่ะ จริงๆมันน่าจะได้มากกว่า สามประตูด้วยซ้ำ จริงๆมีแบบลูกยิงชนคานของดีแคนไลซ์ด้วยนะ เออ แต่ก็นี่ก็แค่นี้ก็ สามศูนย์ ก็เพียงพอที่จะทำให้เลสเตอร์แบบน็อกคาบ้านไปแล้วฮะ ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์เลยทีเดียวนะสำหรับคู่ของเอ่อเลสเตอร์กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่เป็นเวสต์แฮมที่โชว์ฟอร์มได้แบบดุดันซะเหลือเกินครับ ส่วนคู่หนึ่งอีกคู่หนึ่งที่เตะพร้อมกับเลสเตอร์ก็เซาแธมป์ตันไม่มีปัญหาครับ เอาชนะ เวสต์บอมไปได้ สองศูนย์ ครับ แล้วก็คู่ที่แข่งตอนนี้ฮะกำลังจะจบการแข่งขันครับ เข้าสู่ช่วง สิบ นาทีสุดท้ายแล้ว อาร์เซนอลก็นำเชฟยูอยู่ สองศูนย์ แล้วก็วูฟนำฟูแล่มอยู่ หนึ่งศูนย์ นะฮะ ก็ มีคู่เวสต์แฮมกับเลสเตอร์คู่เดียวที่ เจ้าบ้านแพ้นะครับ แต่ตอนนี้ เจ้าบ้านชนะไปหนึ่งแล้ว คือเซาแธมป์ตันครับ อาร์เซนอลตอนนี้โดนตีตื้นมาเป็น สองหนึ่ง ครับ โดนเดวิดแม็กกอดริกครับ ยิงมาเป็น สองหนึ่ง ครับชักไม่แน่แล้วครับสำหรับอาร์เซนอลเดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไปนะว่าจะเก็บชัยชนะได้หรือเปล่านะสำหรับไอ้ปืนใหญ่ในวันนี้มาดูแมนยูไนเต็ดดีกว่าครับ เดี๋ยวตอนสี่ทุ่มครึ่งจะลงแข่งกับสเปอร์นะฮะมาดูตัวผู้เล่นนิดนึงฮะก็สำหรับ <coughs> แมนยูไนเต็ดในวันนี้นะครับผมใช้ สี่สองสามหนึ่ง เหมือนเดิมครับ ก็ ผู้รักษาประตูก็เป็น เดเกอา เหมือนเดิมครับปากกหลังสี่ตัวฮะวิกตอร์ลินเดเลิฟหลุดไปเป็นตัวสำรองครับ ก็เป็นอิลิกไบยี่ที่ ลงเป็นตัวจริงจนได้ครับ ก็จับคู่กับแฮร์รี่แม็กควายนะครับผมที่สลัดอาการบาดเจ็บในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะแล้วก็ แบ็กซ้ายเป็นลุคชอแบ็กขวาเป็นวันวิซาก้าอ่ามิดฟิลด์นะครับผมตัวรับเป็นทางเนมันยามาติชครับยืนคู่กับทางพอลป็อกบาฮะแล้วก็มิดฟิลด์ตัวทำเกมก็เป็นบูโน่เฟร์นันเดสครับหน้าสามตัวเหมือนเดิมครับหน้าเป้าเป็นมาซิยาครับซ้ายแรดฟอร์ดขวาเป็นกรีนวูดนะฮะ มากันที่สเปอร์ครับมาในระบบ สี่ สาม สาม นะฮะมีฮูโกยอริสเป็นผู้รักษาประตูครับเป็นกัปตันทีมด้วยแล้วก็ปากหลังสี่ตัวมีอีริกไดเยอร์ครับยืนคู่กับทางดาวิดอนซานเชสครับแบ็คขวาเป็นเซิร์ชอูริเย่แล้วก็แบ็คซ้ายเป็นเซกิโอเลกูลอนนะฮะ มิดฟิลด์สามตัวมีปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์กครับมูซาซิโซโกแล้วก็ตองกีเอนดอมเบเล่ฮะแล้วก็หน้าลุกสามตัวครับซอนเฮงมินครับลงได้นะครับผมนะตามข่าวที่มีข่าวออกมาว่าซอนเนี่ยเจ็บโอ้โหปรากฏว่าของจริงแม่งลงได้เหมือนเดิมครับแฮร์รี่เคนอีลิกลาเมล่าครับบอกเลยว่า สยองเกมรับของแมนยูไนเต็ดจริงฮะคือเข้าใจแหละว่าในหลายๆนัดที่ผ่านมาที่แมนยูเจอกับสเปอร์เนี่ย แฮร์รี่เคนเนี่ยมักจะถูกกองหลังของแมนยูเนี่ยเอาอยู่ครับแต่ว่า ช่วงนี้นี่บอกตรงนะ เจอซอนที่นัดก่อนนู่นแม่งก็ยิงไปสี่เม็ดแฮร์รี่เคนก็เพิ่งยิงแฮตทริกไปในเกมที่เจอกับทางใครวะมาคาบี้ไฮฟามั้งในยูโรปาลีกครับเรียกได้ว่าตอนนี้แฮร์รี่เคนเนี่ยยิงได้แอสซิสต์ก็ดีนะตอนนี้แอสซิสต์สูงสุดในลีกเลยนะสำหรับแฮร์รี่เคนเนี่ย จับคู่กับซอนฮึงมินนี่รับรองว่าวันนี้แฮร์รี่แม็กควายแล้วก็ อีลิกไบยี่ปวดหัวแน่นอนเลยนะครับผมกับการรับมือความเร็วของทั้งสองคนครับยิ่งมีเจ้าอีลิกลาเมล่าอย่างนี้ตองกีเอนดอมเบเล่อย่างนี้มาอีกบอกเลยว่าวันนี้เหนื่อยนะครับแมนยูไนเต็ดมาดูกันที่ตัวสำรองนิดนึงนะฮะ <coughs> อ่ะตัวสำรองแมนยูมีดีนเฮเดอร์สันครับมีวิกตอร์ลินเดเลิฟวนมาต้าเจสซี่ลินการ์ดเฟร็ดดอนนี่ฟันเดเบกแล้วก็ทางสกอตแม็กโทมิเน่นะฮะไม่มีกองหน้าอย่างโอดินอีกาโลเลยนะครับผมก็ต้องบอกว่าเกมลุกเนี่ยตัวที่จะพอเปลี่ยนเกมได้ก็คงจะมีแค่ดอนนี่ฟันเดเบกแหละส่วนเจสซี่ลินการ์ดวนมาต้าเนี่ยก็ก็คงต้องว่ากันนะครับผมถ้าไม่มีทางเลือกก็คงต้องเอาลงลงมานั่นแหละ ส่วนทางฝั่งสเปอร์ครับตัวสำรองก็มีโจฮาร์ทแมตต์โดฮอตี้โทบี้อันเดอร์เวเลลเบนเดวี่แฮร์รี่วิงเดเล่อัลลี่แล้วก็ลูคัสมูล่านะครับผมดูตัวที่จะพอพลิกเกมได้ของทางสเปอร์เนี่ยมีเยอะกว่าครับทั้งอัลลี่ทั้งมูล่าอย่างนี้ฮะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ายามคับขันจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่าวันนี้ก็รอดูเหมือนกันว่าแมนยูเนี่ยจะจะเล่นแบบเคาะบอลเหมือนเดิมหรือว่าจะเปิดหน้าแลกสู้นะฮะแล้วก็กล้าเปิดวัดเข้าไปในกรอบเขตโทษให้ นักเตะคนอื่นๆของตัวเองเนี่ยได้เข้าสอดเข้าไปทำประตูได้ครับก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันเพราะว่า ในช่วง สองสาม นัดที่ผ่านมารวมถึงเกมคาราบาวครับก็ นัดแรกก็คาบ้านเนาะแพ้พาเลซคาบ้านนัดที่สองนัดที่สามเนี่ยชนะไบรตันก็จริงแต่ว่าคือ ฟอร์มโดยรวมเนี่ย ทำเกมสู้คู่ต่อสู้ไม่ได้ครับแล้วก็ คือผลการแข่งขันเนี่ยเป็นใจครับแต่ว่ารูปเกมเนี่ยไม่เป็นใจเลยแล้วก็ดูแล้วแบบอึดอัดนะฮะก็เดี๋ยวรอดูว่าวันนี้แมนยูเนี่ยพอได้บอลขึ้นไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกมริมเส้นเนี่ยจะพาบอลเข้าไปทะลุถึงริมเส้นคู่ต่อสู้แล้วเปิดกลับเข้ามาในกรอบเขตโทษได้หรือเปล่าหรือจะยังใช้แบบการครองบอลการต่อบอลแบบน่าเบื่อเหมือนเดิมก็คือม้วนกลับเข้ามาแล้วก็ส่งกลับคืนหลังให้ทางแฮร์รี่แม็กควายให้ทางอีริกไบยี่เป็นคนจ่ายบอลขึ้นขึ้นเกมไปด้านหน้าครับถ้าเป็นอย่างนี้บอกเลยว่าก็คงจะน่าเบื่อและอาจจะโดนเกมเร็วของทางสเปอร์นี่แหละที่จะสวนแล้วก็น็อกแมนยูได้นะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเกมนี้ถ้าแมนยูโดนก่อนครับบอกเลยว่ากลับมาค่อนข้างลำบากถ้าแมนยู ไม่คิดจะแลกนะครับผมบอกเลยว่าเกมนี้มีโอกาสที่จะคาบ้านสูงเหมือนกันนะก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะว่า เกมในคืนวันนี้ โซชาจะโดนคาบ้านเป็นนัดที่สองในฤดูกาลหรือว่าจะ แก้ตัวได้แล้วก็เก็บสามแต้มหรือเก็บแต้มแรกในโอลด์แทฟฟอร์ดได้นะครับผมก็คงต้องรอกันอีกอึดใจเดียวเท่านั้นเองครับ มากันที่คู่ที่กำลังจะจบการแข่งขันนะครับผมอยู่ในช่วงใกล้ทดเวลาบาดเจ็บและอาร์เซนอลยังนำเชฟยูอยู่ สองหนึ่ง นะแล้วก็วูฟนำทางฟูลแลมอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับผมก็ นั่นแหละฮะเป็นตัวผู้เล่นที่แมนยูส่งลงสนามในวันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่เอ่อน่าจะถูกใจแฟนบอลหลายๆคนครับที่ drop ทางวิกตอร์ลินเดเลฟออกไปแล้วก็เอาทางไอ้เจ้าอิลิกไบยี่ลงมาแทนครับไบยี่เนี่ยมีความเร็วที่สูงกว่าทางไอ้เจ้าวิกตอร์ลินเดเลฟนะแล้วก็การสกัดก็พอดู ดูดีกว่าลินเดเลฟอ่ะเดี๋ยวเราดูวันนี้ถ้าไบยี่ยังเล่นได้ดีนะมีโอกาสที่นัดถัดๆไปเนี่ยจะยึดตัวจริงได้ยาวมากเลยนะครับผมอ่ะโอเค มาทักทายในช่วงสุดท้ายนะครับผมคุณ เอ บอกว่าอย่าลืมเชียร์สเปอร์นะคะเออคุณพานุชัดบอกว่าสวัสดีครับพี่หนอนอดดูการท่าเรือกับเมืองทองเลยนะฮะมีปัญหาตลอดการแข่งขันนะก็จริงๆผมว่าคู่ของการท่าเรือเนี่ยควรจะต้องปรับปรุงจริงๆตั้งแต่นัดที่แล้วนะที่ ไฟดับตอนช่วงท้ายเกมระหว่างที่เตะกับเทโลอ่ะบีไอโปลิเทโลอ่ะจริงๆอ่ะ ทางมาดามแป้งหรือสโมสรน่ะคือหลังโดยปกตินะในการทำงานนะผมพูดในฐานะที่ผมเป็นทีมซ่อมบำรุงนะ คือการที่เจอปัญหาอย่างเงี้ยมันควรจะต้องมีมาตรการรองรับในเหตุการณ์ที่มันเกิดตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วด้วยและยิ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ทีมแพ้แล้วก็โดนปรับเงินไปถึงห้าหมื่นนะจริงๆมันควรจะต้องหามาตรการรองรับเช่นอาอาจจะไปหาเครื่อง generator เป็นแบบ mobile generator ครับมาปั่นไฟชั่วคราวให้สโมสรเผื่อเอาไว้ก่อนเผื่อมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ฮะซึ่งตอนนี้สโมสรก็ไม่ได้มีไม่ได้มีมาตรการอะไรรองรับพอหม้อแปลงที่เป็นตัวจ่ายไฟเข้า ไปเป็นไฟหลักในสโมสรเนี่ยมันดับไปมันพังไปครับคราวนี้บอกเลยว่าก็ก็ซวยครับ <laughs> ทำไงได้อ่ะแล้วผมผมสงสารใครรู้ไหมผมสงสารแฟนบอลผมเข้าไปดูเอ่อแฟนเพจของทั้งแมนเอ้ยไม่ใช่ของทั้งเมืองทองแล้วก็ท่าเรือครับบางคนเนี่ยมาจากต่างจังหวัดครับเพื่อที่จะมาดูบอลในนัดนี้ครับแล้วปรากฏว่าไฟดับโอ้โหบอกเลยว่ามันเสียอารมณ์นะฮะคือถ้าคนบ้านใกล้ไปดูเนี่ยมันยังรู้สึกไม่เสียอารมณ์เท่าคนที่แบบต้องขับรถออกมาจากต่างจังหวัดแล้วก็มาดูบอลอ่ะปรากฏว่าไฟแม่งดับ การแข่งขันยุติแล้วเผลอๆทีมเนี่ยจะโดนปรับแพ้แบบนัดที่แล้วอีกด้วยซ้ำครับแบบนี้บอกเลยว่าเซ็งเซ็งนะครับผมอืม เมืองทองอยู่อันดับที่เท่าไหร่ครับตอนหมายถึงเมืองเลยใช่ไหมคือจะบอกว่าฟุตบอลไทยลีกสามเนี่ยกลับมาเตะนัดแรกในสัปดาห์นี้แล้วนะครับผมแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำสรุปให้นะยังไม่มีเวลาทำให้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็น สัปดาห์หน้ายังไม่เตะนะเดี๋ยวเตะอีกประมาณสองสัปดาห์ข้างหน้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเดี๋ยวสัปดาห์ถัดไปเนี่ยผมจะทำสรุปของฟุตบอลไทยลีกสามให้ดูนะฮะก็ตอนนี้ อ่าแต่ก่อนจะมีไทยลีกหนึ่งใช่ไหมครับผมมีไทยลีกสอง ที สาม ที สี่ ครับแต่ตอนนี้เขารวบรวมเขารวบเอา ที สาม ที สี่ ไว้ด้วยกันแล้วก็เป็น ที สาม อย่างเดียวฮะเดี๋ยวสัปดาห์ถัดไปเนี่ยผมจะสรุป ที สาม ให้ฟังนะครับผมก็ต้องขออภัยในสัปดาห์นี้นะฮะที่ไม่ได้สรุปฟุตบอล ที สาม ครับบอกเลยว่ายังไม่มีเวลาทำให้จริงๆนะฮะก็อดใจรอนิดนึงนะครับผมเออ เมืองเลยเตะเดี๋ยวผมจะเช็คให้นะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าละกันอ่ะผมทวนรายชื่อนักเตะของแมนยูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมก่อนที่จะไปเตรียมตัวดูบอลกันในช่วงเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะฮะก็อ่าสำหรับคู่แมนยูไนเต็ดครับตัวผู้เล่นอ่ะเอาเต็มจอไปเลยอย่าเห็นหน้าผมแล้วกันเนาะ อ่าแมนยูมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมี เด เค อาร์ เป็นโกครับปากกาหลังสี่ตัวมีทางแฮร์รี่แม็กควายครับจับคู่กับทางอีลิกไบยี่แบ็กซ้ายเป็นลุคชอแบ็กขวาเป็นวันบิซาก้ามิดฟิลด์ครับก็มีเนมันยามาติชครับลงเป็นตัวรับแล้วก็คู่กับทางปอป็อกบาครับมีมิดฟิลด์ตัวลุกเป็นบูโน่เฟร์นันเดสแล้วก็หน้าสามตัวครับมีมาซิยาเป็นหน้าเป้าซ้ายเป็นเอ่อ แรดฟอร์ดครับขวาเป็นกรีนวูดนะครับผมส่วนทางฝั่งสเปอร์เนี่ยมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับมียอริสเป็นผู้รักษาประตูฮะปากหลังสี่ตัวมี ดาวิดอนซานเชสจับคู่กับอีลิกไดเออร์ครับแล้วก็แบ็กซ้ายเป็นเซเกโอเรกุลอนแล้วก็ทางด้านขวาเป็นเซิร์ชอูริเย่นั่นเองมิดฟิลด์สามตัวมีปีแอร์ฮอยเบิร์กมูซ่าซิโซโก้แล้วก็ตองกีเอนโดเบเล่นะฮะตัวลุกสามตัวมีซอนเฮงมินแฮร์รี่เคนแล้วก็อีลิกลาเมล่า ตัวสำรองของแมนยูครับมีดินเฮเดอร์สัน ลินเดเลิฟ ฮวนมาต้า เจสซี่ลินการ์ด เฟร็ด ดอนนี่ฟันเดเบก แล้วก็สกอตแม็กโทมิเน ส่วนทางฝั่งสเปอร์มีโจฮาร์ต แมตต์เดอเฮอร์ตี้ โทบี้แอนเดอร์เวล เบนเดวี่ แฮร์รี่วิง เดเล่ลี่ แล้วก็ลูคัสมูล่านั่นเองนะครับผม อันนี้เป็น อ่า สิบเอ็ด ตัวจริงที่เอามาให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวสี่ทุ่มครึ่งจะเตะแล้วนะครับผมสำหรับคู่แมนยูกับทางสเปอร์ เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าแมนยูจะโดนคาบ้านสองเกมรวดในฤดูกาลนี้ไปเลยหรือเปล่า หรือจะเก็บแต้มแรกได้ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งแต้มหรือเอ่อสามแต้มก็ตามก็คงต้องตามลุ้นกันต่อไป และรูปแบบการเล่นของแมนยูจะน่าเบื่อแบบในหลายๆนัดที่ผ่านมาหรือเปล่า แบบว่าเน้นครองบอลไม่กล้าได้กล้าเสียนะครับผม แล้วก็เล่นบอลหลายจังหวะมากเกินไป ออกบอลก็ช้าจนคู่ต่อสู้เนี่ยเพรสซิ่งใส่แล้วก็ยิงเอาชนะไปได้อย่างในเกมแรก แล้วก็บี้ใส่เอ่ออย่างในเกมของไบรตัน แม้ว่าไบรตันจะไม่คมครับ แต่ต้องบอกว่ารูปเกมแมนยูสู้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันนะว่าวันนี้แมนยูจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหน โอเค ขอตัวไปก่อนละ และเดี๋ยวตอนพักครึ่งนะครับผม เรามาดูกันใหม่ว่าแมนยูผ่านครึ่งแรกไปจะโดนอะไรหรือเปล่านะครับผม หรือว่าจะยิงประตูขึ้นนำได้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ ลิ้นพันกันเลยอ่ะ